มีอะไรเหรอคุณเมอแรง
มีดอกไวโอเลตหายไปอีกแล้วนะโดนขโมย
โอ้พระเจ้าช่วยฉันไม่เห็นนะฉันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาแต่ฉันไม่เห็นคนขโมยเลยนะ
เอาล่ะนี่อาจจะไม่ใช่การขโมยกันก็ได้หากเบอร์รี่กลิ่นบลูมไม่เห็นอะไรเลยมันน่าจะมีคำอธิบายอย่างอื่นสิ ฉันก็เริ่มเห็นด้วยกับความคิดของเลมอนนะสตรอเบอรี่ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนอกจากเบอร์รี่กลิ่นบลูม
และเขาบอกว่าฉันเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเขา
ฉันว่าเขาก็แค่อยากจะชมเธอเท่านั้นเอง
และเขาก็ชมเก่งด้วย
ทำไมเธอคิดว่าเขาขโมยไวโอเลตของเธอไปล่ะ
เพราะว่าดอกกุหลาบของเขาชนะมาทุกปีนะสิและเขาต้องทำให้แน่ใจว่าปีนี้จะต้องชนะอีก
แหม กลับมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมาน้อยเจ้าปัญหาของฉัน เลมอนฉันเสียใจเรื่องไวโอเลตของเธอฉันรู้ว่าเธอรักพวกมันแค่ไหนและรู้สึกเสียใจแค่ไหนที่ต้องสูญเสียสิ่งสำคัญไปแบบนั้น
ขอบคุณสตรอเบอรี่
แต่บางคนจะรู้สึกเศร้าใจกว่าหากถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยทั้งๆที่ไม่ได้ทำ
ฉันรู้แต่ ทำไมเขาถึงอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาในขณะที่คนอื่นไม่อยู่ล่ะ
บางที ที่เขาอยู่ตรงนั้นตลอดก็เพื่อดูแลดอกกุหลาบของเขาเพราะเขาก็รักมันเหมือนกัน เหมือนกับที่เธอรักไวโอเลตไงล่ะ
มันก็จริง
แค่อย่าเพิ่งด่วนสรุปความคิดของเธอจนกว่าเราจะรู้ความจริงทั้งหมดนะตกลงไหม
ตกลงสตรอเบอรี่ฉันจะพยายาม
และในระหว่างนั้นฉันหวังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับดอกไม้ของเธอจะไม่เกิดขึ้นอีกนะ
โอ้ไม่
อ๋อ
ดูสิ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยของฉันหายไป
ของฉันก็หายไป เป็นไปได้ยังไง
ใครเป็นคนทำ
เหมือนเลมอนเลยดอกไม้ทุกคนหายไป
ไม่ใช่ทุกคนนะ
เบอริกินบลูมของคุณหายไปบ้างหรือเปล่า
ขอบคุณพระเจ้าดอกกุหลาบฉันยังอยู่ดี เสียใจด้วยเรื่องดอกไม้ของพวกเธอนะที่รัก
จะเป็นใครอีกล่ะต้องเป็นเขาแน่นอน
อย่างที่เลมอนพูดเลย เรื่องนี้ซีเรียสนะสตรอเบอรี่
ซีเรียสมากๆเลยค่ะ
อ้าว สวนของฉันก็ด้วยเหมือนที่ฉันกลัวเลย ดอกกุหลาบของฉันมัน หายไปแล้ว
โอ้
โอ้บริกินบลูมฉันขอโทษมากๆเลยนะ ฉันเสียใจจริงๆนะ
เราจะทำยังไงดีเทศกาลดอกไม้จะเริ่มในอีก2 วันแล้วนะ
เราจะหาคำตอบของเรื่องนี้ให้ได้ค่ะเจ้าหญิง เอาล่ะสาวๆได้เบาะแสอะไรบ้าง
ก็จากดอกไม้ทั้งหมดที่หายไปใครก็ตามที่ขนมันออกไป
ถ้ามีบางคนขนมันออกไป
ก็ได้ถ้ามีบางคนขนมันออกไปเขาจะต้องตัวใหญ่มากๆหรืออาจจะมีกันหลายคนน่ะ
แต่เราไม่พบรอยเท้าเลยนะ
ใช่ ไม่มีรอยเท้านอกจากของพวกเรา
นี่มันแปลกมากนะ
บางทีขโมยอาจบินเข้ามาเป็นไปได้ตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าขึ้นเธอไปอยู่ที่ไหนมาเหรอ
<laughs> หลับน่ะ ฉันด้วย
โอ้นอนหลับเหรอ ฟังดูน่าสงสัยมากๆเลยนะ
เลมอนทุกคนนอนตอนกลางคืนนะ
โอ้ ขอโทษนะ ฮะ
โอ้
สลัดกลีบดอกไวโอเลตอย่างนั้นเหรอ
โอ้โอ้สวัสดีคุณแมลงใช่ของโปรดของผมเอง
ไวโอเลตของฉันกลายเป็นอาหารเที่ยงของคุณลองเฟสคุณทำได้ยังไง
โอ้โอ้โอ้แต่มันไม่ใช่ไวโอเลตของคุณหรอกนะ
<laughs> ฉันปลูกและรดน้ำและดูแลเป็นอาทิตย์ปลูกขึ้นมา ไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่ใช่ผมปลูกมันด้วยตัวผมเองแต่ผมเกรงว่ามันจะสวยไม่พอที่จะส่งเข้าประกวดในงานแต่ดีพอที่จะเอามากินนะ
ขอโทษนะคะคุณลองเฟสสตรอเบอรี่ฉันรู้สึกไม่ดีเอามากๆเลยที่ไปทำร้ายจิตใจของคุณลองเฟสน่ะ เธอก็เคยเตือนฉันด้วย
ฉันรู้การไม่คิดด่วนสรุปก็ยากที่จะทำได้นะ
ฉันจะไม่ทำอีกแล้วล่ะฉันอยากรู้ความจริงทั้งหมด
และนั่นคือสิ่งที่พวกเราจะทำ
ใช่พร้อมจะไปตามจับขโมยกันหรือยังล่ะ
นี่มันฟังดูน่ากลัวมากเลย เราไม่ไหวแล้ว
อ๋อ และ ได้แล้ว
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นนะ
จับเขาได้ไหมจับเขาได้ไหม
จับได้แล้ว พับเค้กเป็นขโมยเหรอเฮ้ย เขาทำตัวน่ารักเสมอเลยนะ
ตลกมากนะ
เขาเล็กเกินกว่าจะเป็นขโมยได้นะ
ไม่พูดออกมาน่าจะดีกว่านะ
เรามาเธอรู้นี่ดูรูปกันดีกว่าไหม
ดูสิ
ดูฉันสิ
ดูนะ
เฮ้เลมอนรูปถ่ายดอกไวโอเลตของเธอเนี่ยเยี่ยมมากเลย
สวยมากสตรอเบอรี่
ขอบคุณ
เฮ้ยทุกคนทางนี้ ดูตรงนี้สิ
โอ้ ดูตรงนั้น
นั่นอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรดูจากมุมของรูปถ่ายแล้ว มันน่าจะอยู่ที่ ตรงนั้น มาเถอะเลมอนถ้าอยากตรวจดูไม่ใช่เหรอ
อ่าฮะ แน่นอน
เงียบให้มากที่สุด เดินให้เบาที่สุด ระวัง
เห็นมันไหม
เห็น ตรงนั้นไง
บางทีเราน่าจะหนีกันนะ
ไม่เห็นต้องกลัวเลย หนึ่งต่อพวกเรา6 คนเชียวนะ
ใช่แต่ เรา5 คนที่กำลังหวาดกลัวอยู่นะฉันสัญญากับเจ้าหญิงเบอริกินแล้วว่าจะสืบความจริงและเราต้องทำให้ได้ เอาละนะ
ฮะ
แค่เงาเอง
ฉันคิดว่ามันอาจจะเหมือนตอนที่พวกเราเห็นก้อนเมฆเป็นสัตว์ก็ได้นะ แล้วจะทำยังไงต่อดี
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไง พวกเธอกลับบ้านไปพร้อมกับฉันน่าจะปลอดภัยกว่านะ เอาดอกไวโอเลตคืนมานะ อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ตายแล้ว